来る12月24日日没と同時に我々は百鬼夜行を行う。地獄絵図を描きたくなければ死力を尽くして止めに来い。思う存分呪い合おうじゃないか。
กราบสวัสดีแฟนๆชาวโอตาคุทุกท่านด้วยนะครับผมนะผมโอตาคุเซนเซเองไม่พบกันนานเลยช่วงนี้นะครับผมซึ่งมานั่งอย่างนี้ใส่ชุดอย่างนี้ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ที่กำลังมาแรงทำให้คนหัวใจเต้นตุบตับและตื่นเต้นขอโทษที่เสียงแหบนะพอดีว่ากูเพิ่งตื่นพอดีนะแล้วก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาป่วยหนักเลยใกล้ตายด้วยกู ที่เราจะมาพูดถึงก็คือมหาเวทผนึกมาร Zero หรือ jujutsu kaisen zero นั่นเองครับผมภาคของโอคุสึยูตะซึ่งเราจะมาพูดการแนะนำหรือการรีวิวของกูเองนะฮะอาจจะช้าหรือไวเรื่องของกูเองเพราะกูไม่ได้จัดสคริปต์ไม่ได้จัดบทนะงั้น intro ขึ้นเลยนะครับผม
ผมอยากลองเป็นโอตาคุดูสักครั้งขอลองดูสักครั้งเถอะนะ
เอาล่ะวันนี้นั้นเราจะมาพูดถึงมหาเวทผนึกมาร Zero หรือมหาเวทผนึกมาร0หรือชื่อเต็มเลยก็คือมหาเวทผนึกมารโรงเรียนเฉพาะทางไสยเวทโตเกียวทีมงานที่สร้างก็คือแมปป้าทีมงานเก่าทีมงานเดิมที่เคยสร้างมหาเวทผนึกมารภาคหนึ่งส่วนคนเขียนมหาเวทผนึกมารฉบับมังงะนั้นก็คืออาจารย์เจเจอาคุตามิ ทำไมถึงวันนี้กูมีข้อมูลเยอะเพราะว่า กูเป็นแฟนอาจารย์เจเจเขาแล้วก็เป็นแฟนเรื่องนี้นะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้นั้นคิดว่าน่าจะฉายภายในเดือนธันวานะครับวันที่22 24นั่นเองครับผมวันที่24ที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ายังไม่มีการบอกว่าจะฉายต่างประเทศนะครับผมซึ่งในไทยเรานั้นก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าจะมีใครใจดีซื้อลิขสิทธิ์มาภาคไทยไหมครับหรือก็คือจะมีใครซื้อลิขสิทธิ์ซับไทยมานะครับผมซึ่งถ้าหากว่ามันมีจริงเดี๋ยวผมต้องถ่ายคลิปไปดูหนังด้วยมันเป็นอนิเมะเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งของผมนะครับแถมทีมงานนั้นก็ทำภาพมาได้ดีมากเลยโดยเฉพาะสายพี่หมีอย่างกูก็มีแต่คนอาจชอบลิกะกันนะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นภาพลิกะให้ดู ก็ <laughs> เป็นไงล่ะครับนางดูคาวาอิมากเลยนะครับแถมตอนนางตอนที่เป็นร่างคำสาปเนี่ยก็ดูเท่เหมือนกันดูแบบโอ้โหขรึมขรึมเข่งมากเลยนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ครับผมนะโอ้โหผมขอชมเลยว่าภาพสวยมากนะครับโดยเฉพาะคนที่แบบชอบโกโจซาโตรุเนี่ยหน้าแกหล่อในภาคนี้ลูกตาแกไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าสวยฉบับที่สวยกว่าฉบับทีวีซีรีส์อีกเดี๋ยวขึ้นให้ดู แม่เขานี่หล่อจริงๆเลยฮะ ก็ซีซั่นนี้เนี่ยมันจะไม่มีการเล่าถึงอิตาโดริยูจินะครับผมนะแต่ซีซั่นนี้นั้นจะเล่าถึงโอโคสึยูตะบางคนจะแบบเฮ้ยใครว่าโอโคสึยูตะกูไม่เคยรู้จักมาก่อนหรืออาจจะเคยได้ยินผ่านๆโอโคสึยูตะนั้นเป็นตัวละครที่อยู่ในมหาเวทผนึกมารศูนย์ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของอาจารย์เกเกนะครับผมที่ก่อนจะมาวาดมหาเวทผนึกมารหนึ่ง ภาคนี้นั้นจะไม่มียูจิฟุชิงุโระหรือโนบาระนะครับจะมีแต่โอโคสึยูตะกับรุ่นพี่ปี2นะทั้งรุ่นพี่แพนด้ารุ่นพี่อินุมาคิเซนอิงมั้งน่าจะชื่อเซนอิงมั้งนะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะถูกอัดอยู่ในภาคนี้และตัวร้ายของภาคนี้ก็คือเกโทซังโงรุนั่นเองครับผมไม่รู้พูดชื่อถูกหรือเปล่านะครับผมนะ และก็ขอบอกอีกทีนะครับผมนะว่าเรื่องนี้นั้นยังไม่มีกำหนดการฉายที่ต่างประเทศ ซึ่งจะมีการฉายที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถ้าหากใครอยากรู้ต่างประเทศก็ภาวนานะครับสวดมนต์นะครับหยอกหยอกนะฮะไม่ต้องไปสวดตามนะแม่งยังไงก็ไม่ทำไม่ได้หรอกครับ ก็คือให้รอความหวังจากทางสำนักพิมพ์ ซึ่งเราอาจจะลุ้นได้ว่าเมเจอร์ไม่ก็สยามอินเตอร์ อาจจะซื้อลิขสิทธิ์ของมหาเวทย์ผนึกมาร0เข้ามาฉายในโรงไทย แต่ขอให้เป็นเมเจอร์มากกว่า เพราะว่าโรงของเมเจอร์เนี่ยมันมีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผม สำหรับผมที่คิดกับเรื่องนี้ก็แบบก็ให้ถาม นักพากย์ที่เขาจะมาทำคลิปต่อจากผลสัก1สัปดาห์แล้วกันนะ คือผมแหกปากดังมากแบบ ก็ดังมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ช่วงนี้กูแหกปากไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวกูป่วยอยู่ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็ไม่ต้องสนใจเลยนะครับผมนะอย่างแรกเลยคือกูติดเรียนอย่างที่สองคือกูป่วยเพราะฉีดวัคซีนมาป่วยใกล้ตายเลยด้วยแถมใส่เสื้อนี้โคตรร้อนเลย ก็สำหรับเนื้อเรื่องของมหาเวทย์ผนึกมาร0เนี่ยเราจะไม่ขอขึ้นเนื้อเรื่องรายละเอียดมากนะครับเพราะว่ามันจะถือเป็นการ spoil เนาะ ใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องของมหาเวทย์ผนึกมาร0นะครับผมมันก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ทางสยามอินเตอร์คอมิกหรือร้านหนังสือที่มีค่ายของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์นะครับผมนะมาที่แปลไทยเลยนะครับไม่ต้องไปอ่านเถื่อนกันแล้วหากว่าต้องการให้ผมมาเจาะจงถึงตัวละครในมหาเวทย์ผนึกมารเนี่ย ก็จะเจาะจงส่วนมากจะเจาะจงของภาคศูนย์นะถ้าหากใครอยากให้ผมเจาะจงอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะถึงแม้คลิปกูจะไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์ก็ตามเถอะแล้วก็ ขอสาระท้ายคลิปครับผม สาระท้ายคลิปวันนี้นะครับผมนะไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นแหละครับผมแต่เป็นการบอกว่าผมนั้นจะไม่ลงคลิปไม่ใช่ว่าผมนั้นจะไม่ลงคลิปนะครับคือผมจะไม่ใช้ช่องนี้สักสัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากปัญหาทางด้านที่ผมนั้นต้องเรียน ก็อาจจะแบบมีงานหนักเข้ามาหน่อยนะครับซึ่งผมนั้นจะให้เพื่อนผมมาถือช่องผมแทนนะครับผมนะซึ่งเธอคนนี้เป็นผู้หญิงนะก็เธอเคยมาพากย์คลิปไปกับเราหลายคลิปเลยคลิปที่แบบมีการพากย์เนี่ยนางก็แบบเป็นหนึ่งในนั้นเลยที่กูเล็งเอาไว้เลยว่า พากย์คลิปกูนะพากย์คลิปกูนะพากย์คลิปกูนั่นแหละครับผมซึ่ง นางนั้นก็น่าจะมาภายในสัปดาห์หน้าเลยเนาะก็อยู่ตรงที่ไว้แล้วว่าจะนางจะทำคลิปดีหรือไม่ดีนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมนะขอปิดคลิปด้วย insert เพลง OP ของมหาเวทย์ผนึกมาร0แบบสั้นๆมันๆแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับผมนะอยากกด Subscribe ก็กดไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรแต่ไปกดไลค์แทนนะครับผมนะทำสิ่งที่คุณเป็นทำสิ่งที่คุณชอบโอตาคุคือหนึ่งในนั้นพวกเราคือโอตาคุสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
僕は jujutsu kaisen でリカちゃんの呪いを解きます。
最後にもう一度強く抱きしめて、その後はもう何もいらないよ。見えない未来も過去さえもあなたで導れば後悔はないよ。最後にもう一度力を貸して、その後はもう何もいらないよ。僕の未来も心も体もあなたにあげるよ、全部全部。
来い、リカ！